สวัสดีครับจากบริษัทอิโตกินเทคโนโลยีนะครับเราเป็นผู้จัดจำหน่ายเครื่องมือวัดและเครื่องมือทดสอบในโรงงานอุตสาหกรรมแบบครบวงจรนะครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพามาดูเครื่อง Colorimeter นะครับตัวนี้เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับสำหรับ การที่เราจะจับต้องเครื่อง Colorimeter นะครับเพื่อเอาไปใช้สำหรับวัดชิ้นงานของเรานะครับ ก็เครื่องสำหรับตระกูล Colorimeter นะครับตัวนี้เราเอาไปใช้สำหรับการวัดพวกเฉดสีก็ตามชื่อเครื่องเลยนะครับก็คือ Color นะครับอันนี้เราไปไว้วัดเฉดสีนะครับเปรียบเทียบค่าสีระหว่างตัวงานชิ้นตัวอย่างกับงานชิ้น standard ของเรานะครับภายรอบตัวเครื่องตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับด้านหน้าก็จะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับฟังก์ชันเมนูนะครับมีปุ่ม Enter นะครับเพื่อเข้าเมนูแล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นปุ่มสำหรับเข้าไปที่หน้า Setting นะด้านหลังนะครับตรงนี้จะเป็นปุ่ม Test นะครับกดเพื่อ test นะครับ ก็จะอยู่ที่ตำแหน่งด้านหลังตรงนี้นะครับ อุปกรณ์ที่มาในเซตนะครับอย่างแรกก็มีตัวเครื่องนะครับแล้วก็ในนี้ก็จะมีเป็นสายนะครับเป็นสายชาร์จแล้วก็หัวชาร์จนะครับ แล้วก็มี เป็น manual นะครับให้1เล่มนะครับอันนี้ สำหรับการใช้งานนะครับตัวนี้เมื่อเปิดเครื่องขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับตัวนี้เปิดเครื่องที่ด้านข้างเครื่องนะครับ แล้วเราก็รอสักพักนะครับเพื่อให้เครื่องทำการบูตนะครับ เช็คอุปกรณ์นะครับภายในเครื่อง เช็คเซ็นเซอร์เช็คแสงนะครับ เมื่อทุกอย่างปกตินะครับตัวเครื่องก็จะเปิดมาที่หน้า Measure นะครับสำหรับวัดชิ้นงาน หน้านี้เราก็สามารถที่จะวัดชิ้นงานได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมก็วางไว้ที่ชิ้นงานนะครับแล้วก็กดปุ่มที่ด้านหลังนะครับ ที่ด้านหลังนะครับ ตัวนี้ตัวเครื่องก็จะโชว์ตัวเลขขึ้นมานะครับ สำหรับการวัดชิ้นงานนะครับตัวเครื่องนี้นะครับจะ save แบบ auto นะครับเมื่อเราวัดไปนะครับ สังเกตนะครับที่ตัวเลข T00 T019 ตรงนี้นะครับมันจะ run ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือมีการ memory ตลอดนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการ ที่จะ เข้าไป test sample นะครับก็คือเอาไปเปรียบเทียบกับงานตัวอย่างนะครับให้เรากดปุ่ม Enter นะครับ มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับเราก็สามารถที่จะกดวัดอีกรอบนึงนะครับเพื่อทดสอบได้นะครับ ตัวนี้ผมจิ้มที่สีเดียวกันนะครับก็จะสังเกตว่า ค่าแทบจะเป็นค่าเดียวกันนะครับแล้วด้านล่าง ก็จะขึ้นว่า pass นะครับ พวก Delta L AB พวกนี้นะครับตัวนี้ก็ค่าบวกลบแทบจะไม่มีนะครับเพราะเป็นสีเดียวกัน แต่ถ้าเราเอาไปเปรียบเทียบกับสีอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่สีเดียวกันนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามี tolerance ที่ค่อนข้างต่างนะครับ แล้วก็ปุ่มสุดท้ายนะครับ ตัวนี้เราใช้เพื่อกดดูรายละเอียดนะครับอันนี้จะเป็นการ view sample นะครับ ที่เราวัดไปเมื่อกี้นะครับ ชิ้นงาน sample นะครับ วัดไป 2 ตัวนะครับ ก็คือกระดาษแล้วก็โต๊ะนะครับ แล้วก็ ใช้เพื่อสำหรับ delete ข้อมูลอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เราก็กดออกไปนะครับ ก็สำหรับการใช้งานแล้วก็การทำงานก็มีคร่าวๆประมาณนี้นะครับสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัท Itokin เทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน 0887777277 หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ